ทุกคนดูนี่สิ นี่คือเด็กที่ผมตอนทำคลิปนะครับ อันนี้ตอนนี้อยู่ในแมปตัวเองนะครับ แมปชื่อว่านี่นี่ผมทำแมปแล้วนะครับ แมปตัวเองนะครับ มีคนมีแค่สองคนเองนะครับ เขากำลังทำอันนี้อยู่ ใหญ่สตอปปี้ตีกิตเตเองมันครับมันมีใหญ่สตอปปี้ตีกิตเตคัสโตตีปีซับซับซีเกรตนี่แหละเออ มันเป็น นั่นแหละมันมีเสียง มันมีเสียงจริงๆอยู่ อ๋อผมได้ยิน ฟัง จะไม่ได้ยินเสียงเอ้ยแหลก ตบมือกัน <laughs> โอ้ยสะดุ้งเบิด บักบักสร้าง <laughs> ใส่ใจทุกคนอยู่เรื่อยๆอยู่นะ เปิดเปิดได้อยู่นี่จะเป็นมัน จะมี magic trick อยู่นะ magic trick ก็คือ magic trick ทำอันนี้จำใครใครยังจำ magic trick นี้ได้ไหม เออ magic trick กันไหนวะ อ๋อมีโล่ติดด้วยนะเพราะยังเป็นยูทูบเป็นยูทูบเบอร์อยู่ โอเค เตียงนอนมีไหมนอน มีแมปคนไทยด้วย ตัวน้อยหามจนไม่เห็นเลย ตัวเล็กมาก ทำอะไรเนี่ยโอเคจะบอกให้ว่าทำอะไรสิ่งนี้ได้แต่ขอไปสร้างบ้านก่อนแป๊บนึงสร้างบนข้างบน ผมก็สร้างเป็นอยู่นะครับ สร้างไม่เป็นเด้อ ตัวอยู่โอ๊ยแหละ แหลกชิบหาย ยิบอายเลย ยิบอายเลย ทำอย่างนี้ผมจะทำเป็นดีเจนะครับ ดีเจนะครับ จะทำเป็นกรงอะไรสิ่งหนึ่งนะครับกรงขังสัตว์ เออเราทำเราจะทำเป็นกรงขังสัตว์ สัตว์นี่เขาเขาไปใกล้ตรงนี้นะ นั่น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  เต็มเกือบโดนผมแล้ว เราต้องเอาอะไรมาปิดไว้นะครับ เราต้องโยนแผ่นกระดาษนี้ลง กระดาษนี้ โอ้บอก <laughs> บอกสร้าง บักสร้างไม่ใช่ ไง จำได้บ่ ใครวะเพื่อนใช่ไหมหรือว่าใคร ใคร พิมพ์ออกมาอย่างคาดกล้าหาญเอาผีฆ่าละ <laughs> มืนลม มืนบ่ม เจ็บลัง ความจริงเรา เขียนชื่อ เปลี่ยนชื่อ เขามาคุยกูดี โอ้โหดูสะอาดมากเลยนะ เคสสะอาดอยู่ เคเดิน ขอให้ขอดูก่อน นั่นไง คือปลาลาลา อ้อไอแคทเทลไง ฉันก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันเห็นไหมฉันทำคลิปแล้วอยู่ใน YouTube ชื่อว่าตีหนึ่งพัน วี Infinity คลิปใน ไว้ ฉันทำคลิปอยู่ในช่องฉันชื่อว่าอาตี๋หนึ่งพัน วี Infinity ชิปเดี๋ยวเดี๋ยว ตีหนึ่งพันคอส จุบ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  ไม่มีไม้ตะกุ What? ก็ใส่ Infinity ไปจะทำนานหน่อยนิดนึง ชิป หนึ่งพัน Infinity ตอนนี้เราก็ทำคลิปอยู่ด้วย แบบตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็ทำคลิปอยู่ด้วย ตอนนี้เราก็ทำคลิปอยู่ด้วย ปิดคลิปแป๊บหนึ่งเด้อ ปิดคลิปแป๊บหนึ่งเด้อ